พันหก เครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ manual ค่ะ คันนี้ Auto Safety Care Plus มีให้นะคุณลูกค้า ไมล์ชำรุด เลขไมล์ชำรุดนะคะ คุณลูกค้า มาตัวรถมาพร้อมกับล้อแม็กแม็กเลเนอร์กระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาเชิญค่ะ
เจ็ดสิบค่ะคันนี้กับวิโก้วิโก้ขับตัว E ขับปีศูนย์หกนะเรือนไมล์ชำรุดไม่สามารถตรวจสอบการใช้งานได้ แต่ตัวรถจริงยังสตาร์ทติดขับเข้าลานอยู่นะ เลขไมล์ปกติแล้วอ่ะเลขไมล์ปกติตรวจสอบหน่อยจ้า
เลขมานี้ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดเบื้องต้นที่ปรากฏนะขณะนี้นะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดตอนนี้เรือนไมล์ที่ปรากฏเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แผนกล้องให้ชมอีกรอบนะสำหรับตัวเรือนไมล์นะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แผนกล้องให้ลูกค้าได้ชมอีกรอบหนึ่งสำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้นะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ ที่ตรวจสอบให้ลูกค้าสามารถพิจารณาได้เลย ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา ห้าหมื่น ค่ะ
เปิดได้ค่ะหนึ่งท่าน
หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันราคาเป็นค่ะสี่พันนั้นอยู่ห้าหมื่นหกพันห้าหมื่นแปดหกหมื่นหกหมื่นสองพันราคาเป็นกองหมื่นสองพันสี่พันหกพันหกพันหกหมื่นแปดเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นราคาไปแล้วสองพันราคาเป็นค่ะสี่พันค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันราคาไปแล้วได้มากกว่าเชิญค่ะหกพันหน้าลานเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดหมื่นหกพันบาทราคาหน้าลานนะมีมากกว่าเชิญค่ะเจ็ดหมื่นหกพันบาทราคาหน้าลานเจ็ดหมื่นหกพันหน้าลานได้มากกว่าสู้ราคาได้เจ็ดหมื่นหกพันหน้าลานประมูลค่ะเจ็ดหมื่นหกพันค่ะมีมากกว่าสู้ราคาได้เจ็ดหมื่นหกพันแปดพันออนไลน์แปดหมื่นหน้าลานแปดหมื่นหน้าลานแปดหมื่นสองพันหน้าลานแปดหมื่นสองพันราคาหน้าลานแปดหมื่นสองพันได้มากกว่าสู้ราคาได้แปดหมื่นสองพันบาทแปดหมื่นสี่พันกลับมาออนไลน์แปดหมื่นหกพันหน้าลานแปดหมื่นหกพันแปดหมื่นหกพันแปดหมื่นหกพันค่ะแปดหมื่นหกพันบาทลานประมูลค่ะแปดหมื่นหกพันค่ะมีมากกว่าสู้ราคาได้แปดบาทเก้าหมื่นออนไลน์ค่ะเก้าหมื่นบาทราคาออนไลน์เก้าหมื่นสองพันออนไลน์เก้าหมื่นสองพันบาทสู้ต่อตามต่อบิดต่อราคาได้เก้าหมื่นสองพันสี่พันออนไลน์เก้าหมื่นหกพันราคาออนไลน์เก้าหมื่นหกพันเก้าหมื่นแปดเก้าหมื่นแปดราคาออนไลน์เก้าหมื่นแปดพันบาทเก็บราคาและอีกสักไม้ไหมคะแต่แสนไม้ถ้าได้ยืนยันราคาได้เก้าหมื่นแปดพันบาทเก้าหมื่นแปดพันเก้าหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่ง
เรียนเรียน เปลี่ยน นับหนึ่ง
เก้าหมื่นแปดพันบาทนับสองหนึ่งแสนบาทราคาเป็นค่ะหนึ่งแสนบาทราคาออนไลน์สู้ต่อตามต่อบิดต่อราคาได้หนึ่งแสนบาทราคาออนไลน์หนึ่งแสนบาทออนไลน์นับหนึ่งค่ะ
ออนไลน์ นับหนึ่ง
หนึ่งแสนบาทที่ออนไลน์นับสองค่ะ
นับสอง
หนึ่งแสนบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์ศูนย์หกสองมีมากกว่าแข่งขันราคาได้หนึ่งแสนบาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์หนึ่งแสนบาทค่ะนับ สามขายค่ะ
ตัวราคาที่ออนไลน์ หนึ่งแสนบาทค่ะ ออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์หกสอง สามศูนย์ศูนย์หกสอง ประมูลได้ไปราคา หนึ่งแสนบาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ